สวัสดีครับร้านแต่งรถ Thenineauto นะครับ วันนี้เรามารีวิวเป็นชุดแต่ง มาสด้าสอง นะครับ นี่นะฮะจะเป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับ จากค่าย Drive นะฮะ เป็นชุด Drive หกสิบแปด Plus นี่เลยนะครับ ความหล่อจากสเกิร์ตด้านหน้านะครับ นะฮะ หล่อคมสวยงามมากเลยนะครับ ตรงด้านหน้านะฮะจะตัดด้วยเส้นสีแดงนะครับ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตและเท่มากยิ่งขึ้นนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นข้างกันนะครับ นะฮะ นี่นะฮะ ดีไซน์จะมีลิ้นยื่นออกมาทางด้านข้างอีกนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามโฉบเฉี่ยวนะครับ นี่นะฮะชิ้นข้าง ด้านหลังนะครับ จะเป็นแบบท่อคู่นะครับ เพิ่มความสปอร์ต นี่เลยนะฮะ สวยงามหยดย้อยเลยนะฮะนี่ชิ้นหลัง ดูมุมกว้างกันนะครับ นี่นะฮะ จบหล่อไปอีกคันหนึ่งนะครับ กับชุดแต่ง มาสด้าสอง นะครับสี่ประตูค่ายไดนะครับ นี่เลยนะฮะ ยังไงแต่งรถสวยๆติดต่อกันมาได้เลยนะฮะที่เพจ Facebook The Nine Auto และ ดับเบิลยู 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 The Nine Auto นะครับ มีลิงก์ด้านล่างนะครับ ฝากเพื่อนๆ ถ้าพี่ๆชอบ สนใจชุดแต่งแบบนี้ แต่งรถกันสวยๆอย่างนี้ ทักกันมาได้เลยนะครับ ที่ ไลน์ แอด Official นะฮะ มีแอดนำหน้า The Nine Auto นะครับ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ คนไหนชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากเพื่อนๆ พี่ๆ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง กดทุกกดจะได้ไม่พลาดคลิปแต่งรถสวยๆ กับทางร้านของเรานะครับ The Nine Auto แต่งรถสวย ทักกันมาเลย สวัสดีครับ